ความรู้คือรากฐานของความสำเร็จ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัชภาค สถาบันการศึกษาที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคต วิทยาลัยเทคโนโลยีรัชภาคตั้งอยู่อาคารเลขที่ 91 ตำบลโพเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เดิมคือ โรงเรียนพร้อมโปลีเทคนิค โดยมีนางสาวพร้อมณนคร เป็นผู้รับใบอนุญาตให้เปิดเป็นโรงเรียน ประเภทอาชีวะเอกชนครั้งแรก เมื่อ 20 กรกฎาคม 2522 ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2560 มูลนิธิรัชภาค โดยนายชัยวุฒิตรึกตรอง ลงนามแทนนิติบุคคล ผู้รับใบอนุญาตได้รับโอนใบอนุญาตกิจการของโรงเรียน และได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และวันที่ 10 เมษายน 2560 เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชภาค และเปิดดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ตามหลักสูตรของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีรัชภาคได้จัดให้มีการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้เรียนทุกคน ได้มีศักยภาพและความพร้อมในการทำงานในอนาคต วิทยาลัยเทคโนโลยีรัชภาค เปิดสอนโดยใช้หลักสูตรสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ แบ่งการศึกษาออกเป็น2หลักสูตรคือ หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช ระยะเวลาเรียน 3 ปี รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับม.ต้นหรือเทียบเท่า เปิดสอนในสาขา สาขาการบัญชี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาช่างไฟฟ้า สาขาช่างยนต์ หลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส ระยะเวลาเรียน 2 ปี รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช ม.ปลายหรือเทียบเท่า เปิดสอนในสาขาการบัญชี สาขาช่างไฟฟ้า สาขาช่างยนต์ และหลักสูตรพิเศษ ปรับหลักสูตรปริญญาตรีเป็นหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ภายในระยะเวลา 1 ปี ทุกหลักสูตรเน้นการเรียนการสอนที่เข้มข้น มีคุณภาพ จากคณาจารย์ผู้มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้ มีทักษะและความชำนาญ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่มาตรฐานสากล วิทยาลัยเทคโนโลยีราชภาค ตั้งอยู่บนสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ ใกล้ห้างสรรพสินค้า ตลาด การเดินทางสะดวกและปลอดภัย บรรยากาศภายในเอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน โดยมี ห้องเรียนติดแอร์และ Wi-Fi ทุกห้อง ทุกจุดภายในวิทยาลัย เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพตลอดเวลา มีหอพัก โรงอาหาร ในวิทยาลัย เพื่อความสะดวกปลอดภัยต่อผู้เรียน มีโรงฝึกงานและห้องปฏิบัติการได้มาตรฐาน เพื่อตอบสนองการฝึกฝนทักษะฝีมือของผู้เรียนอย่างเต็มที่ มีเรียนรักษาดินแดนสำหรับผู้ที่สนใจ วิทยาลัยเทคโนโลยีราชภาค ให้ความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตและการศึกษาของผู้เรียน โดยจัดให้มีสวัสดิการต่างๆ เช่น ระดับปวช เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มีเงินอุดหนุนค่าชุดนักเรียน มีเงินอุดหนุนค่าหนังสือ มีเงินอุดหนุนค่าเล่าเรียน และกองทุนกู้ยืมกยศของรัฐบาล วิทยาลัยเทคโนโลยีราชภาค มุ่งเน้นและให้ความสำคัญต่อการเรียนการสอนในทุกๆด้าน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีราชภาค ยึดมั่นในภารกิจหลักของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ด้วยการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ ส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรและนักศึกษา ค้นคว้า วิจัย เพื่อสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้ ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม โดยใช้กลยุทธ์การพัฒนาบุคลากรทุกฝ่าย ให้มีจิตสำนึกในหน้าที่ และความรับผิดชอบต่อสังคม อัตลักษณ์ คือ การพัฒนาจิตสำนึกด้านคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียน เอกลักษณ์ จิตสำนึกที่ดี เป็นพื้นฐานของการพัฒนาองค์ความรู้ วิทยาลัยเทคโนโลยีราชภาค เป็นแหล่งพลังความรู้ทางปัญญา ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นผู้มีองค์ความรู้ ทักษะ และความสามารถเป็นเลิศ เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ดี เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และจรรยาบรรณวิชาชีพต่อองค์กร และสังคมสืบไป เรียนที่นี่จบแล้วมีงานทำทุกคน วิทยาลัยเทคโนโลยีราชภาค นครศรีธรรมราช